ก็ ผมว่าแต่แต่ละที่ที่ไปอะไรเงี้ยแฟนๆเขาก็ ก็เต็มที่แล้วเขาก็มีความน่ารักในแบบของเขาอะไรเงี้ยผมว่าในในแต่ละเมืองที่เราไปในแต่ละที่ที่เราไปอะไรเงี้ย character ของ สถานที่ที่จัดหรือว่าแฟนๆที่มาอะไรเงี้ยก็จะมีความแตกต่างไปอะไรเงี้ยคือทุกๆครั้งที่ ที่ผมไปอะไรเงี้ยมันก็ถึงโชว์มันจะมีความเหมือนกับว่าคล้ายเดิม
อืม
เกือบจะทั้งหมดยังเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าความรู้สึกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันดีแล้วมันก็สนุกทุกครั้งแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เอาเพลงใหม่ไปร้องครั้งแรก
เพลงด้วยล่าสุด
ใช่ก็เอาเอาสวยงามเสมอไปไปเดบิวต์ที่ฮ่องกงมา
เป็นไงบ้างคะ
ฝากหนังไปขายก็ดีนะครับผมว่าหมายถึงว่าแฟนๆเขาก็ก็ได้ฟังมาก่อนแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อาจจะได้ดู trailer หนังมาก่อนด้วยแล้วก็มีให้ดูวันนั้นด้วยก็เลยเหมือนกับว่าคิดว่าเขาก็น่าจะอินแล้วก็ได้แอบขายหนังไปด้วย
เออ
เขาก็
อ่า
แฟนไทยแอบอิจฉาเลยนะ
ฝึกร้องมาประมาณหนึ่ง
อะไรนะฮะ
แฟนไทยแอบอิจฉาเลยนะ
เดี๋ยววันนี้ร้องด้วยครับข้างล่าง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 วัน
อ่า
แต่ว่าทางนู้นเขาก็ร้องได้แล้ว
นี้ร้องด้วย ตรงนี้ก็ร้องได้แล้วก็ร้องได้แล้ว
อืม
เป็นไงพี่
ที่ตอนอยู่บนเวทีมวลรวมมันเป็นยังไงบ้างคะที่เราสัมผัสได้มวลรวม
อ่า อย่างรอบล่าสุดแล้ว
ครับ
เออรอบเอารอบที่สองก่อนก็ได้อ่ะ
คือคืออย่างรอบที่เป็น stadium อะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคือทุกอย่างมันจะแบบ
อ่า
energy มันจะหนักครับมันจะแบบมันจะหนักมันจะสนุกมันจะแบบโอ้โหเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานอะไรเงี้ย
อืม
ก็ผมว่าอย่างอย่างรอบแรกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ตัวเราก็แบบตื่นเต้นมากไม่เคยทำโชว์สเกลนี้อะไรเงี้ย ก็จะมีความตื่นเต้นมากพอมารอบที่สองอะไรเงี้ยเป็นเป็น scale stadium เหมือนกัน ก็เราอาจจะมีความแบบประหม่าน้อยลง
อืม
แต่พอขึ้นมาจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็จะมีช่วงท้ายที่เติมมาเป็นเหมือนกับว่า
อ่า
add เพลงสุดท้ายเข้ามาเป็น encore อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแฟนเขาก็คิดว่าเอ๊ะ
เออ
setlist ของ week แล้วมันจะจบตรงนี้แล้วก็เติมขึ้นมา
อืม อืม
เหมือนช่วงเป็นสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าโอ้โหคนแบบสนุกที่สุดเอาที่สุดเลยอะไรเงี้ย
อืม แสดงว่าแต่ละรอบก็จะมีความแตกต่างกัน
การการโฮ
แตกต่างครับแตกต่างอย่างอย่างรอบฮ่องกงล่าสุดก็จะมีเพลงสวยงามเสมอ
กิมมิคเล็กๆน้อยๆเออ อืม
แล้วก็มี อ่าปรับนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับสลับเพลงนิดหน่อยแล้วก็
ครับ
ผมว่าที่ฮ่องกงเนี่ยแฟนๆเขาก็ น่ารักอบอุ่นเพราะว่าหมายถึงว่ามันเป็นสเกลที่ไม่ได้เป็น
อ่า
scale stadium เป็นสเกลเหมือนกับว่า
เล็กลง
เล็กลงมา downsize ลงมาอะไรเงี้ยโอ้มันก็จะใกล้ชิดคนมากขึ้นได้เห็นหน้าคนมากขึ้น
อ่า อืม
character ของคนที่มาดูก็จะแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยครับ
คือที่ในสเกลของ stadium อ่ะการโฮคนคนเดียวเป็นศิลปินคนเดียวอยู่บนเวทีแล้วโฮคนเป็นสามสี่หมื่นคนต่อหนึ่งครั้งเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำมันเหมือนเดิมเลยนะหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะทำโชว์ คนร้อยคนหรือว่าคนแบบหลายหมื่นคนอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของการ การส่งพลังงานมากกว่าที่เหมือนกับว่าเราจะต้องดูแลคนทั้งหมดเนี้ยส่งพลังงาน entertain คนทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนกับว่า ไม่ใช่ว่าคนเยอะแล้วเราจะต้องใช้พลังงานเยอะแต่หมายถึงว่ายิ่งคนเยอะเรายิ่งได้รับพลังงานเยอะแล้วหมายถึงว่าเราก็ยิ่งสนุกแล้วเราก็ยิ่งเหมือนกับว่ามีแรงพิเศษกับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่
เต้นยับเลยครับ
แต่เรายืนหนึ่งคนเดียวเลยนะไม่มีแขก
ยืน
guest ไม่มีแขกรับเชิญไม่มีอะไร
ไม่มีใครไปกับผมเลยผมไปคนเดียวเลย
เหนื่อยไหมพี่กินเอาจริงถามจริงๆมันจะต้องทำงานสเกลใหญ่แล้วคนเดียวศิลปินคนเดียวไม่มีใครมาช่วยเบรกเลยอะไรเงี้ย
ผมว่ามันก็ อาจจะเป็นข้อโชคดีที่หมายถึงว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นโชว์ที่ที่เคยแสดงที่ tempo ไทยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่ามันจะมีมันจะมี part หนึ่งที่มันอยู่ตัวอยู่แล้ว กับอีก part หนึ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า ความเหนื่อยมันคือไอ้ความ non stop นี่แหละครับหมายถึงว่าพอพออยู่ที่นี่เรายังแบบมีสลับให้คนนี้ขึ้นมาสลับให้คนนั้นขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนกับว่าไปพักได้สักสองสามนาทีอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนกับมันไม่มีช่วงแบบ dead air ได้เลยเราก็ต้องรีบออกมารีบออกมาแล้วก็ต้องคุยต้อง lead อะไรด้วยอะไรเงี้ย
ส่วนครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป
เสาร์นี้เสาร์นี้แล้วมาเก๊า
ไอ้กี่ไม่กี่เมืองที่จะต้องไป
อ่าสำหรับ phase นี้เหลือมาเก๊าครับ
อ่า
ครับอ่า
มาเก๊าสุดท้ายแล้ว
เตรียมอะไรไว้
มีสเกล
ยังไง
บ้างคะมัน
ไหน
มาเก๊าคือทุกคนจับตามองแล้วนะ
ต้องไม่เหมือนกัน
ก็ ก็จริงๆก็ยังยังต้องบอกว่าเป็นเป็นโชว์โครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมแต่หมายถึงว่าถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆมากกว่าอะไรเงี้ยแต่
สเกลไหนบ้างนี่สเกลไหนที่มาเก๊า
เป็นสเกลอ่า เป็น hall ปิดครับเป็น hall ปิดสเกลก็ประมาณ
อ่า
หนึ่งหมื่นครับ
โอ้
เออ
ก็ไม่น้อย
ก็พอได้ครับ พอได้หนึ่งหมื่นนี่คือสเกลนะคนมาเท่าไหร่ไม่รู้นะ
แต่เวลาเห็นเขาร้องเพลงไทยได้พี่กิ้นเป็นไงบ้างทุกคนแบบร้องได้อะไรเงี้ย
ผมผมดีใจนะผมดีใจเพราะว่าแบบเวลาผมเล่นอะไรเงี้ยผมจะคอยถอด ear แล้วคอยเช็คเสียงคนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ยเราดีใจที่เหมือนว่าเขา เขาเป็นแฟนเพลงเราจริงๆเขาเป็นคนที่เหมือนว่าเสพงานของเราจริงๆอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าเราเรารู้ว่า โอ้โหการที่แบบการที่เราจะต้อง เราจะการที่เราจะสามารถจำเนื้อเพลงทั้งเพลงได้แล้วมันไม่ใช่ภาษาของเราเนี่ยมัน เรื่องยากนะหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องยากถ้าถ้าเราไม่ได้ฟังมันจนมันแบบ โอ้โหจำมันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่ น่าประทับใจน่าประทับใจมาก
กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพลงไทยไปแล้วนะ
โอ้ขอบคุณครับ
จริง
แล้วจริงๆเรามีความตั้งใจแรกไหมกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆลึกๆ
เออ
ไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยจริงๆอ่ะผมก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆมันคืออ่าแปลรัก
ตอนนั้น อืม
อ่า
ตอนนั้นน่ะก็คือ มันก็ไม่มีจริงๆเนี่ยหมายถึงว่าไอ้ความความเป็นอ่าการที่เราสอดแทรกวัฒนธรรมจีนอะไรเงี้ยมันเป็นวัฒนธรรมของของภูเก็ตจริงๆอยู่แล้วในวันนั้นเลยครับที่ที่เขาก็มีวัฒนธรรมนี้เป็นเป็นคนชาวคนภูเก็ตเชื้อสายจีนอยู่แล้วแล้วเหมือนกับมันก็เลยมี detail อะไรพวกนี้ออกมาแต่หมายถึงว่ามันก็ดันพาเราไปไกลกว่าที่เราคิดมากหลังจากนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย
บิวกิ้นรู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้างแบบว่าเออมันไกลจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะครับดีใจผมว่ามันมีมันมีหลายๆอย่างที่เรา ไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะแต่หมายถึงว่าในประเทศด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราไม่เคย ไม่เคยคิดว่ามันมันมันจะมีภาพแบบนี้อะไรเงี้ยเราอาจจะมีความคาดหวังในระดับหนึ่งแต่หมายถึงว่าไม่เคยคิดว่ามันจะใหญ่แล้วมันจะกว้างแล้วมันจะพาเราไปไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจที่หมายถึงว่าเราก็ได้ได้สร้างอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้สร้างคุณค่ากับกับงาน จากประเทศไทยสร้างคุณค่าให้กับความรู้สึกของคนสร้างอะไรหลายอย่างเป็นแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ เราเองก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ดีใจแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็ มันเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะล่าสุดแปลแปลอักษรธรรมศาสตร์
อ่ะอ่ะล่าสุดอาจารย์อาจารย์แปลอักษรธรรมศาสตร์
แปลอักษรเนี่ยเห็นไหมมันมาเรื่อยๆเลยล่ะ
ฮะ เออ
เออ
หลานม่า
คือจริงๆอ่าทางทางทางธรรมศาสตร์เขาก็มีติดต่อมาอะไรเงี้ยขอจะมาขอขออนุญาตเหมือนกับว่าเอารูปไปแปลอักษรอะไรเงี้ยโอ้ผมเราก็ดีใจนะเราก็ดีใจเพราะเหมือนจริงๆวันวันเมื่อวานก็จะไปแต่ว่าพอดีผมผมบินลงมาไม่ทันผมกลับมาจากฮ่องกงอะไรเงี้ยแบบกลับไปดูไม่ทัน
พอได้เห็นรูปแล้วเป็นยังไงคะ
มันก็แบบมันก็ปลื้มปริ่มใจนะครับหมายถึงว่ามันเป็นเหมือนแบบเราเป็นตัวแทนของ
คุณคิดไหม
ของสถาบันหนึ่งซึ่งก็เป็นสถาบันที่ เอาจริงก็ให้อะไรกับเราหลายๆอย่างในในเชิงของการเป็นคนแล้วก็ในเชิงของการเป็นเป็นนักศึกษาคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่าการที่ผมได้จบธรรมศาสตร์มันก็ ก็ให้อะไรกับผมหลายอย่างทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องของความรู้และหมายถึงว่าเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็สังคมเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ที่ในในในวันหนึ่งที่เขาต้องการที่จะหาสัญลักษณ์หรือตัวแทนของมหาวิทยาลัยเขาก็ถึงนึกถึงเราเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ดีใจดีใจที่ได้ทำอะไรให้กับมหาลัยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา
มันมันมันเป็นแรงกดดันไหมพี่กิ้น
อะไรนะฮะ
มันเป็นแรงกดดันไหม
ก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะผมว่าหมายถึงว่า เราก็ เราก็ทำทุกอย่างตามตามแพลนแล้วก็ แล้วก็มุมมองแผนที่เราวางไว้แต่หมายถึงว่าผมว่า มันไม่ผมผมว่ามันไม่ได้เป็นแรงกดดันผมว่ามันเป็นเหมือนกำลังใจที่ทำให้เรา เดินทางไปสู่พวก ไอ้ความท้าทายเหล่านี้ที่เราตั้งใจจะไปมากกว่าอะไรเงี้ยว่าเราเราเห็นคุณค่าแล้วเราเรามีพลังเหล่านี้ที่จะคอยดันหลังให้เราแบบผ่านด่านแต่ละด่านที่เราแบบฝันใหญ่ฝันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
จะจะจะแบบลอง challenge ตัวเองไหมว่าเผื่อมันจะได้สักห้าร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
ภาพยนตร์เหรอ
ภาพยนตร์
เผื่อมันจะเราจะได้แบบติดทำเนียบอะไรอย่างเงี้ยลูก
โห โอ้ผมว่า
เออ
คนคนมาดูแล้วผมว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆเรื่องตัวเลขอ่ะ ผมไม่ได้คิดเลยนะเพราะมันไม่เกี่ยวกับผมเลย
จับ ครับ
ใช่แล้วก็แล้วก็หมายถึงว่าเอาแต่ว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นตัวแทนของ ของความรู้สึกว่าคนรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ให้คุณค่ากับหนังเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่า พอพอเราทำงานเรื่องนี้จบแล้วจริงๆหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นระหว่างทางอะไรเงี้ยสิ่งที่เรารู้สึกแล้วเราสัมผัสได้จริงๆคือหมายถึงว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่มัน มันให้คุณค่ากับตัวเราหมายถึงว่าตัวเราเองได้ลงไปทำงานตัวเราเองได้ดูมันแล้วด้วยได้อยู่กับประเด็นประเด็นนี้อยู่กับหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าพอในวันที่เราทำงานเรื่องนี้ปุ๊บเราเราดีใจแล้วเราภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์หลานม่าอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะให้คนได้มาดูหนังเรื่องนี้เพราะว่า เขาอาจจะได้ กลับไปทบทวนหรือกลับไปคิดหรือว่าได้เห็นแง่มุมอะไรที่เราอาจจะเคย ละเลยไปหรือว่าอาจจะเห็นอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันมากพอแล้วหมายถึงว่าเราอาจจะมาเสียดายทีหลังเสียดายโอกาสอะไรบางอย่างที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่า หลังจากที่ผมจบงานเรื่องนี้ผมก็ กลับไปทบทวนกับตัวเองหลายอย่างในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของ มุมมองของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจแต่ละบทบาทของสมาชิกครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรา เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผมว่า มันคงจะสวยงามถ้าหมายถึงว่า ทุกๆคนที่มาดูแล้วก็เหมือนกับว่าได้ อะไรกลับไปแบบนี้แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเรากลับไปดูแลคนใกล้ตัวเราอย่างดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
จ้ะพี่อย่างอย่างเรื่องงานตอนนี้คือมีทัวร์ต่างประเทศอย่างเดียวเลย
ก็เดี๋ยวจะมี อ่ามาเก๊าอาทิตย์นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี ช่วงช่วงสงกรานต์ก็ ก็จะมีบ้างจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายคือที่บ้านเราที่บ้านเราจะมีให้ให้ได้ดูกันบ้างไหม
สงกรานต์ไม่พัก
โชว์เหรอฮะ
ใช่โชว์ที่บ้านเรา
ต้องรอติดตามฮะแต่ว่าก็ ก็แล้วผม รักแฟนๆทุกทุกที่นะฮะหมายถึงว่า
เออ แฟนแฟนแฟนคลับ
แฟนๆในในที่นี่เราก็เราก็ไม่ละเลยฮะ
อ่าแฟนคลับ
ก็บอกเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่ามีอะไรคิดว่าอ่า
อ่า
ไม่นานไม่นานไม่นาน
อืม
ทำงานเหนื่อยขนาดนี้มีเวลาดูแลตัวเองตัวเองอะไรยังไม่บ้างไหม
อะไรนะฮะผมก็ทานอาหารเสริมบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็
มีเวลาตัวเองบ้างไหม เออ
อ๋อใช่ใช่ถูกถูก ถูกฮะแล้วก็แล้วก็ผมว่า มันจะเป็นช่วงๆมากกว่ามันจะมีช่วงที่มันแบบอ่าติดติดกันหลายๆวันแล้วก็จะมีช่วงที่เหมือนกับว่าได้เบรกอย่างวันนี้ผมก็ตื่น ไม่ได้เช้ามากอะไรเงี้ยไปออกกำลังกายแล้วก็มาที่นี่
อืมอย่างจริงๆใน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 ภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็แบบเอ๊ะลดน้ำหนักไหมอะไรอย่างนี้หลายคนก็เป็นห่วงว่าเออน้ำหนักขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันจะเป็นมีปัญหากับสุขภาพไหม
ก็ จริงๆก็ดีนะผมก็เป็นช่วงที่ผมได้ลดน้ำหนักเลยนะจริงๆช่วงก่อนถ่ายผมก็ค่อนข้างแบบ
อืม
ได้ที่อยู่เหมือนกันเลยเงี้ยก็ผมว่า ถ้าถ้าเรารู้ตัวเร็วอ่ะแล้วก็หมายถึงว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมีเวลาจัดการวางแผนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่ามีมีนักโภชนาการคอยปรึกษาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าก็ ก็มีพี่ๆรอบๆด้วยนะครับพี่ๆที่บริษัทพี่ๆอ่าของกองภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็คอยดูเรื่องความปลอดภัยของเราอยู่
อืม เออ
ใช่
ก็สบายใจได้
สบายใจได้ครับสบายใจได้แข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรง
เออ
โอเคขอบคุณคร
เรียบร้อย
Insert ไหมัคะ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert เดียวไหมคะ Insert นิดหน่อย Insert เดียวค่ะ